พาชมรุ่น Wildtrak ค่ะ แต่งหน้า Raptor style ค่ะพี่ๆด้านหลังของลูกหมูนะคะ คือ Wildtrak ขับ สอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท บวกสีพิเศษค่ะมุกมูลหนึ่งหมื่น บาทค่ะพี่ๆทำการตกแต่งนะคะ หน้า Raptor style เหมือนตัว Raptor นะคะ หนึ่งจุดเก้า ล้านเลยค่ะ ตกแต่งอะไรบ้างเนี่ยลูกหมูพาชมค่ะ ด้านหน้านะคะ พอเราเห็นเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าใช่ไหมคะ แต่ลูกหมูทำทรงแบบ Raptor ค่ะ ซึ่งเป็นทรงเหลี่ยมค่ะพี่ๆจะไม่เหมือนตัวกระจังหน้าทั่วไปที่เป็นวงรีนะคะ มาพร้อมรมดำค่ะ แอล อี ดี นะคะ สามจุดด้วยกันค่ะทำให้รถเนี่ยดูสวยนะคะ ในเวลากลางคืนค่ะ กันชนหน้าแบบ Raptor ค่ะพี่ๆแต่ถ้าเราจะใส่หน้า Raptor เนี่ยเราต้อง custom ตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะคะ ให้มันใหญ่รับกับกันชนค่ะพี่ๆเข้าไปหน้านะคะ ลูกหมูใส่ให้ค่ะตัวหนังสือนะคะอะคริลิกใส่ให้สวยๆค่ะ มาพร้อมซุ้มล้อนะคะ ที่ขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วค่ะพี่ๆคันนี้นะคะ ลูกหมูใส่แม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ เป็นแม็กแวมไพร์นะคะ ลบเซตเนี่ยเป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งหมายถึงว่าหน้าแม็กเนี่ยเขาจะหุบเข้าไปค่ะพี่ๆ มันจะออกเป็นสไตล์อเมริกาค่ะ พร้อมยางนะคะ Wild Tiger ค่ะ เป็นยางออฟโรดนะคะ ขนาดยางเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ ค่ะ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะพี่ๆ ถ้าเราใส่แม็กยางนะคะ ขอบ ยี่สิบ แบบนี้นะคะ เราต้องยกสูง สอง นิ้วค่ะ แล้วพอเวลาที่เรายกสูงเนี่ย เราต้องใส่ตัวเสริมกันโคลงเข้าไปด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ เบ้ารองมือจับข้อมือจับใส่ให้ค่ะพี่ๆ คิ้วกันสาดนะคะ ลูกหมูก็ใส่ให้ค่ะ สไตล์ Raptor เนี่ยแต่งไม่ต้องเยอะมากค่ะพี่ๆ แต่เอาให้แบบแต่งแล้วเท่ก็พอค่ะ ใส่สติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor ให้ค่ะพี่ๆ รอบคันเนี่ยถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยลูกหมูคันนี้มันเป็น Raptor หรือเปล่าหรือมันเป็นรุ่นอะไรนะ ถ้าใครมองไม่ออกคิดว่า Raptor นะคะ แต่ว่ามันเป็นรุ่น Wildtrak ที่แต่งแบบ Raptor ค่ะ เข้าไปท้ายนะคะ ลูกหมูใส่ให้ค่ะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ไม่บังกล้องหลังค่ะ ตัวหนังสือนะคะคำว่า Ranger ค่ะ เป็นอะคริลิกนะคะ สวยงามแบบนี้ เข้าไปท้ายใส่ให้ค่ะ เราแต่งด้านหน้าแล้วนะคะ ไฟนะคะ ลูกหมูเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ค่ะ ยกโคมค่ะ ให้เหมือนตัว สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะพี่ๆ ทั้งหมดนี้นะคะ คือแต่งแบบ Raptor ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาลูกหมูได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า นะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ